น้ำหัวแต่แห้งเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง บึดเดียวก็ได้เกี่ยวแล้ว ข้าวเจ้าพี่น้อง ได้เกี่ยวเอา คิวรถเกี่ยวก็เต็ม พี่น้อง เต็มคิวรถเกี่ยว อุ้ย ข้าวเจ้า งามหลายพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว พุ่นของข่อยบ่ทันแล้วดอก พุ่น เมียบอยู่พุ่น ถ่ารถ พามาชมดอกบัวเด้อพี่น้องเด้อ ปื๊ด ข่อยเอาในมาหว่าน บัวหลวง แผ่คักปานหยังบัดนี้ บ่ต้องเอากอมันมายาก ในมันพี่น้อง
มันก็ตายแล้วนี่
หูดซิบออกตัว
ตายบ่นี่
หูดซิบเทออก ใส่ปลาใส่กุ้งก็บ่ติดพี่น้อง ติดแต่งู เร่งแล้ว เร่งแล้วพี่น้อง ย่านบ่ทันงานทุ่ง งานทุ่งสิเล่นก่อน แก หารถเมียบเอียดเลียด
ขามันตายเนี่ย